nên mình bật tay ạ mười mười té bà mười nó, mười được à mười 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 mười

ขาไปส่องอันแล้วคะฮะขาไปส่องอันแล้วก่อนครับมันจะอยู่อยู่ก่อนอยู่อยู่ก็ฮะมันจะอยู่อยู่ก่อนดีนะครูตป๊ะก่อนหมื่นเนาะกี่โมงอ่ะเนี่ยห้าโมงไปแล้วเลย Banan luôn vừa lạc với đây không được chết mọi có thể lắm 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 เขาตู้อผอนะมันแตกจ้ะแล้วเอแม่วบ่ะ ก็เปิด <pegar> ปั๊ออกอยู่ดูทีปุ่มมันเอากัะชีบปุ่มออกอานแล้วที่โจมีอย่าน่ lah kita pulae, niah ini gak? Mami, lele. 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 เดี๋ยวที่ครับ